Devil Sonic เป็นหนึ่งในท่าไฮบริดที่ฝึกได้ไม่ยาก ใช้พื้นฐานเพียงแค่ท่าที่ไม่ยากมากครับผม แล้วก็ยังมีประโยชน์ในการต่อคอมโบค่อนข้างหลากหลาย ทำให้เป็นหนึ่งในท่าไฮบริดที่หลายคนเริ่มฝึกเป็นท่าแรกๆครับผม โดยสำหรับท่านี้นั้นเป็นท่าไฮบริดระหว่างท่า Twist Sonic กับ Shadow ดังนั้นแน่นอนว่าก่อนจะฝึกท่า Devil Sonic นั้น ก็ควรจะทำ Twist Sonic กับ Shadow ให้คล่องก่อน โดยเฉพาะท่า Twist Sonic ที่ควรจะทำแบบคว่ำมือให้คล่องก่อนครับผม ซึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกแบบคว่ำมือมาก่อนก็ไม่จำเป็นต้องกังวลไปครับผม เพราะถ้าหากทำ Twist Sonic แบบหงายมือได้แล้ว ฝึกเพิ่มเติมอีกเพียงเล็กน้อยก็จะสามารถทำแบบคว่ำมือได้ครับ การหมุนของท่า Devil Sonic นั้น จะเป็นการทำท่า Twist Sonic แบบคว่ำมือ แล้วต่อด้วย Shadow ทันทีครับผมแบบนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าก่อนที่เราจะรับท่า Twist Sonic นั้น ปากกาจะไหลออกจากตำแหน่ง 1-2 เป็นท่า Shadow ต่อทันทีครับ สำหรับวิธีการฝึกท่า Devil Sonic นั้น เริ่มต้นเราจะจับปากกาเหมือนกับ Twist Sonic แบบคว่ำมือเลยครับ ก็คือจับที่ 2-3 แบบนี้ครับผม โดยให้ปากกาเหลือที่ฝั่งหลังมือเล็กน้อย และเหลือที่ฝั่งหน้ามือมากหน่อยครับผม และตอนเริ่มต้นนั้นก็จะเหมือนกับการทำท่า Twist Sonic แบบคว่ำมือเลย แต่จะแตกต่างเล็กน้อยตรงที่พยายามดันปากกาให้แรงขึ้นครับผม เพื่อที่ก่อนที่เราจะรับที่ตำแหน่ง 1-2 เนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถปล่อยปากกาหมุนเป็นท่า Shadow บนหลังมือได้ครับ ย้ำอีกรอบนะครับก็คือพยายามทำ Twist Sonic แบบคว่ำมือ โดยดันปากกาให้แรงกว่าปกติเล็กน้อยครับผม ให้ปากกาหลุดจากนิ้วมือก่อนที่จะรับที่ 1-2 และหมุนเป็น Shadow บนหลังมือครับผม ช่วงแรกของการฝึกนั้นพยายามโฟกัสกับการดันปากกาออกจากตำแหน่ง 1-2 ให้คล่องก่อนครับผม อาจจะยังไม่ต้องใส่ใจในการรับมาก พยายามทำให้เราดันปากกาออกจากตำแหน่ง 1-2 แล้วหมุนบนหลังมือให้ได้ก่อนครับผม และเมื่อทำให้ปากกาหมุนบนหลังมือได้แล้ว ก็ค่อยโฟกัสกับการรับ ซึ่งจะเป็นวิธีเดียวกับการรับท่า Shadow ปกติเลยครับผม สำหรับใครที่ทำท่า Devil Sonic ที่ตำแหน่งนี้ได้คล่องแล้ว อาจจะลองทำ Devil Sonic ที่ตำแหน่งอื่นๆ อย่างเช่นจาก 3-4 มา 2-3 หรือจาก 3-4 ไป 1-2 ก็ได้ครับผม ก็จะทำให้เรามีตัวเลือกในการต่อท่ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ย้ำกันทุกครั้งสำหรับการฝึกควงปากกานะครับ ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือความสม่ำเสมอในการฝึก ตอนเริ่มต้นฝึกครั้งแรกอาจจะยังดันปากกาไม่ไป อาจจะยังรับไม่ได้จนปากการ่วง ก็ไม่เป็นไรครับผม ค่อยๆฝึกไปวันละเล็กวันละน้อย แต่ที่สำคัญเลยก็คือฝึกอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆให้ได้วันละ 5-10 นาทีก็ยังดีครับผม และเมื่อฝึกไปสักพักเราก็จะทำร่วงน้อยลง จะค่อยๆทำได้ขึ้นมาเองครับผม สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ การหมุนของท่า Devil Sonic นั้นจะเป็นการทำท่า Twist Sonic แบบคว่ำมือ แล้วต่อด้วย Shadow ทันทีครับผมแบบนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าก่อนที่เราจะรับท่า Twist Sonic นั้นปากกาจะไหลออกจากตำแหน่ง 1-2 เป็นท่า Shadow ต่อทันทีครับ สำหรับวิธีการฝึกท่า Devil Sonic นั้น เริ่มต้นเราจะจับปากกาเหมือนกับ Twist Sonic แบบคว่ำมือเลยครับ ก็คือจับที่ 2-3 แบบนี้ครับผม โดยให้ปากกาเหลือที่ฝั่งหลังมือเล็กน้อย และเหลือที่ฝั่งหน้ามือมากหน่อยครับผม และตอนเริ่มต้นนั้นก็จะเหมือนกับการทำท่า Twist Sonic แบบคว่ำมือเลย แต่จะแตกต่างเล็กน้อยตรงที่พยายามดันปากกาให้แรงขึ้นครับผม เพื่อที่ก่อนที่เราจะรับที่ตำแหน่ง 1-2 เนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถปล่อยปากกาหมุนเป็นท่า Shadow บนหลังมือได้ครับ ย้ำอีกรอบนะครับก็คือพยายามทำ Twist Sonic แบบคว่ำมือ โดยดันปากกาให้แรงกว่าปกติเล็กน้อยครับผม ให้ปากกาหลุดจากนิ้วมือก่อนที่จะรับที่ 1-2 และหมุนเป็น Shadow บนหลังมือครับผม ช่วงแรกของการฝึกนั้นพยายามโฟกัสกับการดันปากกาออกจากตำแหน่ง 1-2 ให้คล่องก่อนครับผม อาจจะยังไม่ต้องใส่ใจในการรับมาก พยายามทำให้เราดันปากกาออกจากตำแหน่ง 1-2 แล้วหมุนบนหลังมือให้ได้ก่อนครับผม และเมื่อทำให้ปากกาหมุนบนหลังมือได้แล้ว ก็ค่อยโฟกัสกับการรับ ซึ่งจะเป็นวิธีเดียวกับการรับท่า Shadow ปกติเลยครับผม สำหรับใครที่ทำท่า Devil Sonic ที่ตำแหน่งนี้ได้คล่องแล้ว อาจจะลองทำ Devil Sonic ที่ตำแหน่งอื่นๆ อย่างเช่นจาก 3-4 มา 2-3 หรือจาก 3-4 ไป 1-2 ก็ได้ครับผม ก็จะทำให้เรามีตัวเลือกในการต่อท่ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง ย้ำกันทุกครั้งสำหรับการฝึกควงปากกานะครับ ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือความสม่ำเสมอในการฝึก ตอนเริ่มต้นฝึกครั้งแรกอาจจะยังดันปากกาไม่ไป อาจจะยังรับไม่ได้จนปากการ่วง ก็ไม่เป็นไรครับผม ค่อยๆฝึกไปวันละเล็กวันละน้อย แต่ที่สำคัญเลยก็คือฝึกอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยๆให้ได้วันละ 5-10 นาทีก็ยังดีครับผม และเมื่อฝึกไปสักพักเราก็จะทำร่วงน้อยลง จะค่อยๆทำได้ขึ้นมาเองครับผมสำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ